บทความนี้เริ่มมาจากในปัจจุบันเรือนแถวไม้ค้าขายในตลาดเก่าริมน้ำหลายแห่งกำลังถูกลดบทบาทและปล่อยทิ้งร้างไว้ แม้ว่าจะมีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมและความสัมพันธ์กับบริบทที่โดดเด่น โดยเราได้เริ่มจากการศึกษาลักษณะวิทยาทางสถาปัตยกรรม การปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้สอย และการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ ต่อมาก็ได้ลงสำรวจพื้นที่ถึงลักษณะกายภาพ และการประเมินคุณค่าถึงองค์ประกอบของอาคาร รวมถึงการสัมภาษณ์กับบุคคลในพื้นที่ ดังนั้นเมื่อเราได้ทำการศึกษาข้อมูลมาทั้งหมดก็จะนำมากำหนดรูปแบบการปรับปรุงเรือนแถวไม้ของตลาดศาลเจ้าเพื่อให้สามารถปรับตัวและอยู่รอดได้ โดยผลการวิจัยนี้พบว่าพื้นที่นี้มีเส้นทางการเข้าถึงได้จากถนนและแม่น้ำ และอยู่ภายใต้กรรมสิทธิ์ที่ดินของสามเจ้าของด้วยกัน ซึ่งในปัจจุบันนั้นการใช้งานของอาคารนั้นมีเพียงไม่กี่หลังที่ยังคงการค้าขายอยู่ และส่วนอาคารที่เหลือกลายเป็นพื้นที่เก็บของ ส่งผลให้ไม่มีคนเข้ามาเดินในบริเวณนี้ และลักษณะกายภาพของตัวอาคารนั้น พบว่าอาคารเรือนแถวไม้ส่วนใหญ่นั้นมีเอกลักษณ์อยู่ทั้งหมด สาม องค์ประกอบหลักร่วมกัน ได้แก่ประตูไม้บานเฟี้ยม ระแนงไม้ไขว้ทับกัน และหลังคาสังกะสี ต่อมาในส่วนของความเป็นไปได้ของรายละเอียดโครงการนั้น เราได้มีการสำรวจถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้น สรุปมาได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวที่ให้ใช้เวลาได้ยาวนานขึ้น ตัวอย่างเช่น โฮมสเตย์ การล่องเรือ พิพิธภัณฑ์ ร้านขายของร่วมกับอาคารเก่าและอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งแต่ละกิจกรรมนั้นก็จะทำให้เกิดประสบการณ์ผ่านตัวสถาปัตยกรรมให้เกิดการรับรู้ที่แตกต่างกันออกไป และส่วนสุดท้ายเป็นการสัมภาษณ์กับบุคคลในพื้นที่ ซึ่งผลการศึกษานั้น เราได้นำเสนอถึงแนวทางการปรับปรุงมาทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ หนึ่ง เราจะเน้นกิจกรรมไปในเรื่องของการนั่งทานอาหาร โดยจะอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพดังเดิมมากที่สุด ส่วนรูปแบบที่ สอง จะเป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของการพักแรมและการท่องเที่ยวทางน้ำ โดยจะอนุรักษ์ให้อยู่ในรูปแบบในสภาพร่วมสมัย ซึ่งบทความนี้เรามุ่งเน้นให้เกิดการคงอยู่ถึงคุณค่าของมรดกทางสถาปัตยกรรม และการนำเสนอถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเรือนแถวไม้ค้าขายในตลาดศาลเจ้า โดยทำให้นักท่องเที่ยวใช้เวลาได้นานขึ้นผ่านแต่ละกิจกรรมในการสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างกันจากการเชื่อมโยงของประสาทสัมผัสทั้ง ห้า และเกิดความสอดคล้องร่วมกับตัวสถาปัตยกรรม